บังเอิญข่อยบัดบ่มีคลิปลงนั่นแหมคลิปสิบ่มันสิบ่มีแล้วมันเบิด ขอบคุณ5 ล้านดวงใจกับ8 love นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวไทยเห็นหน้าเจ้าบ้านจักหน่อยกันกลับกล้องนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ไปให้โอกอนเดอร์วสัน <laughs> ไอ้บุญเกิด เจ้ามาขึ้น เจ้ามาขึ้น เจ้ามาขึ้นข่อยนี่เด้อข่อยสิพาขึ้น ข้าเจ้าขึ้นบ่เป็นได้ยินบ่ เจ้าจะสิไปหานางตบยุงแปะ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  ข่อยสิพาขึ้นมาขึ้นน้ำข่อยนี่ ยายไพ่สิพาเจ้าขึ้นดอกยายไพ่น่ะเราเก่งสิตาย แสดงว่าทางหมู่นี้บ่ใครมีคนย่างนี่โอ้โอ้โอ้ ยังไม่มีคนเดินเท่าไหร่ เพราะมันบ่เป็นทางอันแบบ บ่เป็นทางแบบคนย่างนั่นแหม เห็นห้อยหน่อยๆนึง ไปคนเดียวบ่เป็นตาย้านติครับว่าซั่น พ่อน้องบอลบอก อันบ่พ่อน้องบอล อันอยู่เมืองนอกบุญบาปบ่มันบ่ใครมีอิหยังดอกนอกเสียจากว่าดวง คันดวงสิซวยอีหลีอีหลีพุ่นล่ะเบิ่งทรงคน แต่ว่าถามว่าเคยได้ยินบ่ ก็เคยได้ยินอยู่พ่อน้องบอล แต่มันน้อยอะ น้อยมากเลยน่ะ เพราะว่าไอ้คนที่สิมาจอบมึงก็สิมาจอบอดตายอยู่นี่แหละว่ามึง เพราะเฮาบ่ได้มาย่างทุกมื้อมันเฮาบ่ฮู้ว่ามื้อใดเฮาสิมาหรือหยัง เฮาสิมาบ่จังซี้อิหยังประมาณนี้นะ เฮ้ย แดดอุ้ยแดดออกเหี่ยออกเหี่ยแตกแล้วบัดนี้นี่ดีใจเด้ เดี๋ยวเขาสิ บ่ให้ไลฟ์สดว่าซั่นว่า <laughs> ไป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 เฮ็ดการบ้านซะก่อนเจ้าน่ะ เดี๋ยวเขาสิบ่ให้เจ้าไลฟ์สดอีหลีล่ะ <laughs> ไปเฮ็ดการบ้านซะก่อนไป เดี๋ยววันนี้เข้าป่าตอน2 ทุ่มว่าซั่นว่าเอ้า ไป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  ขอบคุณทั้ง8ไลค์8เลิฟนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ไป หมองย่างเริ่มหกแล้ว หกอึ้งตึงหกอึ้งตึง หาทางลงได้บ่เนาะบัดที่นี่ ย่างไปนำเขาเจ้าทางแล้วมันเป็นทางอยู่ ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆอันไอ้บุญเกิด เจ้ามาหาแซ่น้ำหมู่เขาเจ้าเจ้าอย่าจะไปหาอยู่ผู้เดียว นั่งยุ่งตบกินเลียดเจ้าของแปะแปะแปะอยู่บัดนี้ เป็นแต่อยากหัวเนาะแล้วบ่เหลือตนเจ้าของ ไปหาแซ่นำเขาเจ้าเป็นหยัง ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว แม่นเจ้าบ่มีเวลาเจ้าก็ไปจอดถิ่มไว้ แล้วเจ้าก็บอกหมู่พวกผู้ใดมีเวลากะ เขาเจ้าก็สิแวะเข้าไปหยอดให้แล้วแม่เห็นว่าก็ได้ โอ้ย